ค่ะกระซิบบอกเล่ามานำเสนอรถกระบะมือสองให้ชมนะคะ ในคลิปนี้เป็นรถกระบะนิสสัน NAVARA ค่ะ รถปี 08 เครื่องยนต์ดีเซล 2,500 ซีซีดีเซลนะคะ เป็นรถมือสองเกียร์ธรรมดาค่ะ ราคา 138,000 บาทค่ะ ราคาตัดสดนะคะ พร้อมใช้งานพร้อมขับกันได้เลย เกียร์ธรรมดาตัวแคปเปิดได้ เครื่องดี เกียร์ดี ภายในสะอาด กว้างๆเลยทีเดียวนะคะ ภาษีไม่ขาดค่ะ และนอกจากนี้ทางด้านผู้ขายยังรับประกันการโอนให้ด้วยค่ะ พิกัดดูรถได้แถวคลองหลวงปทุมธานีค่ะ 2,500 ซีซีดีเซลนะคะ ชมห้องเครื่องประกอบการตัดสินใจเบื้องต้นกันได้เลยค่ะทุกท่าน สนใจเน้นติดต่อกันโดยตรงนะคะ ตามเบอร์โทรศัพท์ใต้คลิป และเพื่อประโยชน์ของท่านควรเดินทางไปดูด้วยตนเองก่อนตัดสินใจ ได้ตรวจสอบสภาพรถพร้อมกับเช็คเอกสารให้ชัดเจนนะคะ แอดมินเพียงแนะนำให้ชมเท่านั้น เราไม่ใช่ผู้ขายไม่ใช่นายหน้า ในวันนี้ใส่รายละเอียดต่างๆ ไว้ให้ใต้คลิปเรียบร้อย ขอลาไปก่อน สวัสดีค่ะ